กิเลสฐานะ นี่ก็มีคำใช้ในหนังสือชั้นหลังๆกิเลสมีฐานะมีลักษณะมีความหมายต่างๆกัน มากมาย หลายลักษณะหลายสิบหลายร้อยลักษณะก็ได้ แต่ที่สำคัญที่เราควรจะรู้จักไว้หรือมันเข้ามาเกี่ยวข้อง กับเรานี่ แค่กิเลสในฐานะ เป็นเครื่องเศร้าหมอง พอกิเลสเข้ามาแล้วก็ทำการเศร้าหมองที่กายวาจาใจหรือที่อะไรก็ตามนี่ในฐานะเป็นสิ่งที่ทำความเศร้าหมอง นี่กิเลส ในฐานะ เป็นเครื่อง กั้นหรือปิดบัง มีคำว่าอาวรณะบ้างอาวุตะบ้าง เพราะกิเลสเกิดขึ้นแล้วจะกั้นจะปิดบังเหมือนกับว่าทำให้เหมือนกับตาบอด ทำให้ไม่เห็นอะไร สัตว์นี่ก็ถูกกิเลส ปิดกั้นหรือขังเอาไว้มันจึง เหมือนกับสัตว์ที่ถูกขังอยู่ใน ที่มืด นี่กิเลสในฐานะเป็นทุกขสมุทัย เป็นแดนเกิดขึ้นมาแห่งความทุกข์ นี่ก็เห็นชัดอยู่แล้วเมื่อใดมีกิเลสเมื่อนั้นก็มีความทุกข์ นี่ตัวอย่างเพียงสามอย่างนี้ก็พอแล้วที่จะชี้ ให้เห็นความหมาย ในแง่ของฐานะว่ากิเลสนั้นมันตั้งอยู่ในฐานะเป็นอะไรบ้าง เราจะไปรู้ละเอียดในเมื่อดูกันถึง คำว่ากิเลสไวยพจน์หรือกิเลสเววัจนะ มีอยู่หลายสิบชื่อ